ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
โอ๊ย เกิดมาเป็นปลาแล้วยังยุ่งยากอีกนะนางคณิษฐาใครใช้ให้เอ็งเกิดมาเป็นปลาอีกล่ะ ตายซะเถอะเป็นอาหารของข้ากับลูกอ้ายซะดีๆเชอะ กินเยอะๆนะจ๊ะพี่ทองวันนี้คณิตถีกับลูกอ้ายอะลงมือเข้าครัวเองเลยนะจ๊ะ เออดีดีดีพี่ชิมแล้วล่ะแกงนี่แม่มันอร่อยชุ่มคอดีจริงๆฝีมือของคณิตถีนี่อร่อยอย่าบอกใครเลย กินเยอะๆสิจ๊ะลูกเอื้อยนี่น่ะแกงแม่คณิตถีทำร้อนๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะนะคณิตถี ว่าแต่นี่แกงปลาอะไรเหรอจ๊ะหอมน่ากินเชียว ก็แกงปลาบู่ทองยังไงล่ะจ๊ะลูกเอื้อย นะคณิตถีนี่นะไปจับมันมาได้อยู่ท่าน้ำหลังบ้านเรา อุ้ยน่ากินตัวโตเบ้อเริ่มเลยล่ะจ้าจริงไหมจ๊ะลูกอ้าย ใช่จ้ะแม่ กินเยอะๆสิจ๊ะพี่เอื้อยแกงปลาบู่ทองหาไม่ได้ง่ายๆนะ ปลาปลาปลาบู่ทองเหรอจ๊ะนะคณิตถี ใช่สิ ปลาบู่ทอง แม่ แม่จ๋าแม่ เอ๊ะ นางเอื้อยมันเป็นอะไรของมันนะอยู่ๆก็วิ่งร้องไห้ทะเลอะทะล่าออกไป อุ้ยอย่าไปสนมันเลยจ้ะพี่มันคงจะคิดถึงแม่แล้วก็เพี้ยนไปคิดเป็นตุเป็นตะว่าปลาในหม้อเนี่ยเป็นแม่ของมันอย่าไปสนใจเลยกินเถอะจ้ะกินเยอะๆนะจ๊ะพี่ทองจ๋า แม่จ๋าแม่มาหาเอื้อยสิจ๊ะเอื้อยเอารำมาให้แล้วจ้ะแม่จ๋า <laughs> แม่ไม่มาหรือว่าแม่จะตายเหมือนที่นาคณิตถีพูดแม่จ๋าแม่คงไม่ใช่ปลาบู่ทองที่อยู่ในแกงนั่นหรอกนะจ๊ะแม่ แม่จ๋า แม่ เอ๊ะ เจ้าเป็ดนี่อยู่ๆทำไมมา ใกล้ๆเราแบบนี้ล่ะ เอ๊ะมีอะไรเหรอ มีอะไรเหรือเจ้าเป็ด มีเรื่องจะบอกฉันใช่ไหม เอ๊ะคาบอะไรมาให้ฉันน่ะ เกล็ดปลา เกล็ด เกล็ดแม่คณิษฐาใช่ไหมเจ้าเป็ด ใช่ไหมโธ่แม่จ๋า แม่จ๋า เอื้อยไม่รู้ว่าจะทำพิธีศพของแม่ยังไง เอื้อยขอเอาเกล็ดปลามาฝังไว้ตรงนี้นะจ๊ะแม่จ๋า ขอให้เทวดาฟ้าดิน คุ้มครองปกป้องรักษาแม่เอื้อยด้วยเถอะจ้ะ อะ แม่ แม่ แม่กลายเป็นต้นมะเขือ อุ๊ย ตายแล้ว แม่จ๋า แม่ แม่เป็นต้นมะเขือจริงๆใช่ไหมจ๊ะ เอื้อย ขอบใจมากนะลูก ที่เอาแม่มาฝังดินไว้ที่นี่ ท่านเทวดายังใจดีให้แม่เกิดมาเป็นต้นมะเขือ แม่จะได้อยู่ช่วยปกปักรักษาเอื้อยนะจ๊ะ แม่จ๋า เอื้อยดีใจที่สุดในโลกเลยจ้า ที่แม่มาอยู่กับเอื้อยแล้ว แม่จ๋า เอื้อยจะมาพรวนดินรดน้ำแม่ทุกวันทุกวันนะจ๊ะแม่ ทุกๆวัน เอื้อยจะออกมารดน้ำพรวนดินและพูดคุยกับแม่คณิษฐาซึ่งกลายเป็นต้นมะเขือ จนต้นมะเขือออกดอกดกมีลูกเต็มต้น เอื้อยได้เก็บมะเขือไปทำกับข้าวทุกวันทุกวัน แม่จ๋า อ้ายชักสงสัยแล้วนะจ๊ะแม่ นางเอื้อยมันไม่โศกเศร้าที่แม่มันตายเลยจ้ะ เอาแต่ไปพรวนดินรดน้ำต้นมะเขืออยู่หลังบ้าน แล้วมะเขือลูกนั้นก็อร่อยอร่อยนะจ๊ะแม่ มันเอามาทำแกงเผ็ดแล้วก็กรุบกรอบน่ากินเชียวจ้ะแม่ นั่นน่ะสิลูกอ้าย แม่ก็กำลังสงสัย อย่าบอกนะ ว่านางคณิษฐามันมาเกิดเป็นต้นมะเขืออีกน่ะ อุ๊ย แม่จ๋า อะไรจะปานนั้น ตายแล้วไม่ตายมาเกิดเป็นปลาบู่บ้าง เป็นต้นมะเขือบ้าง แต่อ้ายก็ชักจะสงสัยเหมือนกันแล้วจ้ะแม่ อ้ายว่าเราไปแอบดูกันดีกว่านะจ๊ะแม่ ถ้าต้นมะเขือนั่นเป็นแม่ของนางเอื้อยจริงๆแล้วก็ เราจะได้ทำลายให้สิ้นซาก อุ้ยลูกอ้าย แม่คุณของแม่ ช่างรู้ใจฉลาดหลักแหลมนะลูกนะ ไปลูก เราไปจัดการกับต้นมะเขือต้นนั้นกันจ้ะ
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า